ปีนี้น้องจัสมินครบอายุ 4 ขวบแล้วค่ะ ปีนี้ก็จัดครอบครัวที่สวีเดนค่ะ แม่ก็จัดให้พี่จัสมินในทุกๆปี และเก็บบรรยากาศไว้ให้พี่ดูตอนโตด้วยค่ะ ความน่ารักน่ารักของพี่กับน้อง ช่วยหมาม่าทำกับข้าวด้วยค่ะ วันเกิดพี่ปีนี้เราก็ทานอาหารร่วมกัน จากนั้นเป่าเค้กแล้วก็เซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดน้องค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาอวยพรน้องนะคะ มาดูบรรยากาศพร้อม ๆ กันค่ะว่าอบอุ่นแค่ไหน วันนี้แม่ก็เข้าครัวลงมือทำอาหารเองเลยค่ะ เมนูอาหารวันเกิดของน้องวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ แม่ใช้ก๋วยเตี๋ยวเลอรสนะคะในการทำอาหารวันนี้ถูกใจทุกคนแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ไม่ใช้เวลานานในการทำอาหารค่ะ แค่หม้อเดือดแล้วก็เอาเลยค่ะทุกคนมันง่ายมากแล้วก็อร่อยมากไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ เนื่องจากคนเยอะนิดนึงแม่ก็ทำสไตล์แม่เลยค่ะทุกคน มันออกมาอร่อยจริงๆ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเลยจ้า จัดผักต่างๆขึ้นโต๊ะแล้วก็พร้อมทานเลยจ้า ตามมาดูบรรยากาศด้วยกันค่ะทุกคน
Ja, äpple där.
Fyra.
แม่หมุน
Fyra år.
4 år, fyra ljus.
Det är jobbigt när du fyller år och
ไม่หมุนเลย
alla ljus.
ไม่หมุนเลยน้อง
Vad är det? Ja, det blir 25 kanske i alla fall.
Ja. Du delar på tre eller?
Okej, ska vi sjunga? Ja.
Ta, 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 ta.
ตบมือแล้วตบมือถ่าย
Jag har inte börjat sjunga än. Jag behöver inte fram.
Okej, picture, picture. Picture, ja, sådär, sådär. En, två. Julin! Hon tittar. Ja, vi väntar, vi väntar.
โอเค
Okej.
อันนึง
Ja må hon
leva,
ja må hon leva, ja må hon leva ut i hundrade år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska Hon leva, ja visst ska hon leva ut i hundrade år.
Grattis till Jasmin, 4 år. Hipp hipp! Hurra, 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 hurra! Varsågod Jasmin!
เอาเป่าเค้กเป่าเค้ก
Blåsa.
เอา blåsa blåsa blåsa
Ställ upp.
blåsa เอา blåsa blåsa เยอะละ
Så!
สุขสันต์วันเกิดพี่จัสมินค่ะ มี ความสุขมาก
Får träna lungorna lite.
ๆค่ะ ว้า
<laughs>
ว
Wow, family!
ว้าว จัสมิน Tack så mycket, tack så mycket alla
Precis.
ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยทุกคนทำยังไง
He's more happy with that than this.
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ โอเค
Okej, okej, skära tårta. Ge till alla. Varsågod. Okej. Det är ditt jobb. Ja, ditt jobb. Jobba, jobba.
เออ
Jobba.
ทำให้ทุกคนเลยจัสมิน
Hon kan, hon kan.
โอเค โอ้โห โอ้
โอ้เก่งจังเลย
โอเค
Nej.
โอ้
แบนแบนปะปะเยม
Vänta, vänta, hon kan.
โอ้ยคุณคัน โอ้
Hon เก่ง
เก่งพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
Vänta, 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 vänta.
โอเค
Hon เก่ง hon เก่ง
Ska du ha sån där stor bit? Va?
โอ้
Vill du ha det?
Ja, stor bit.
Bara henne. Åh, Jasmin äter mycket.
โอ้ยาสมินสตูล่ะ
Oj.
Oj, och Jasmin kommer inte börja gifta sig.
Tack lite.
Jasmin vill gifta sig. Ingen gifta sig, Jasmin.
เอา
Okej, varsågod. Vi har bara såna där kaffe.
เออ
Jag är mest.
Varsågod, varsågod.
Det går bra ändå, oavsett hur tårtan.
ว้าวพี่ไหนแม่ดูสิ โอ
Om man vill inte ha den här.
้สว ย อร่อยไหมพี่ อร่อยแล้วคะบลูเบอร์รี่นะโบแบร์
มันเจี๊ยบ
Gillar du
บอแบ
อ๋อ Gillar du blåbär
บอแบ
มาแบ
ว้าว เจ้าของวันเกิด ไม่ใช่ เจ้าหญิง Hon
บอแบ
prinsess, prinsessa.
Princess.
Söt frukt, det gillar jag. Gillar. I Sverige vi har mjukglass.
Det presenter för jag อ่ะ
เค้ก 2 ปอนด์เลย
เอา
อันนี้คุณยายเอาให้ค่ะ
Varsågod hämta.
ขอบคุณค่ะ
Gratis.
จัสมินเอามือจับเค้กหน่อย
เอามือจับเอามือจับ
ขอบคุณค่ะ
Varsågod เอามือจับ
ขอบคุณ
เอามือจับ
ว่าจะ
เขาคนซื้อเนาะ
เอามือจับเค้กเอาสวย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะวางลง
ขอบคุณค่ะ
เอามือจับเค้ก สาวนาเดียวบ่ยิ้มบ่หัวยังน้ำเขา
Mamma.
มามาเด้ บรรยากาศทานเค้ก ว้าวฟีน โอ้ฟีนฟีนดูเค้กนะเอกเค้กตั้งสวยมาก
ตั้งสวยมาก
ที่สวีเดนเขาบอกว่าถ้าใครทำเค้กตั้งสวยคนนั้นจะได้แต่งงานนะคะ
ของยายก็สวยค่ะ ของยายก็สวยจ้า
หมดสิทธิ์ โอเคทานอร่อยอร่อยค่ะ
เหมือนหัวใจเลย
หมดใจเลยเหรอ
โอ้ยเหมือนหัวใจเลยของยาย
เจ้าหญิง วันนี้วันเกิดเจ้าหญิง
Tårta, Julie. Det är nästan gratis.
Och göra ja.
Öppna, öppna.
จากใครก็เปิดค่ะเปิด อันนี้จากใครคะ
จากใครก็ไม่รู้ เออ Ska vi hjälpa?
อันนี้
ว้าว
ว้าว พี่ตา
Från vem? Från vem?
หยุดเสียงเพลงหน่อยก่อนเลย
โอ้โรซา
เป็นอะไร
โอ้ Jasmin från Olof.
Pausa.
ว้าว Jag vet inte vart det är. ป้าสิโท
ว้าว
Var den till pappa? Ja, till dig.
เปิดตรงนั้นเปิดตรงนั้น Jasmin säger tack till Olof.
อูโลฟ
Till Ek.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอกก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ ว้าว
Fin.
ว้าว
ว้าว Vem är det? เบิ่งผู้นี้นะ
หันหน้ามาดูสิ
อัน
สะอาดมา
ต่อไป Från vem?
รอ
Från vem? Alex och I. Från Alex och P. Från P Alex och P I.
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
Oj.
โอ้ย
พี่อาเล็กพี่อายอ่ะดูสิดูสิ
ว้
ว้าว
Det var
ขอบคุณค่ะสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน
หันหน้าไปขอบคุณค่ะ
ว้าขอบคุณค่ะหรือยัง จ้าสวยก่อน จ้าพี่อายก่อน จ้าพี่อายกับพี่อเล็กสวยก่อนค่ะ ว้าว
Nästa, nästa.
Första.
ว้าไปเด้
โอ้หนักหนัก
หันหน้าไปหาแม่
Är det ni som har köpt eller?
Stora XL-bygg.
XL-bygg.
ดูดูดู
ปิด
Jasmina.
ปิดตา
Hammar och spik.
ทางนี้ทางนี้
ปิดตา ว้า
แม่ใส่ได้เลยนะ
Skojar.
Det är till nästa 2 år till. Jasmin, prova.
Prova, prova.
Prova, prova, prova.
เอาใส่ให้ดูก่อน
Present till. Ska jag hämta en present till?
Hämta en present till.
อ๋อเมีย
Hämta present till.
อ่ะหลับตาหลับตา ปิดตาก่อน
Du ska leka i snö, snö, du vet snö, det är jättekallt.
อย่าจับขนาด
Då.
ว้าว
แม่ใส่ได้พอดีเลย
เอาปิดตาปิดตาปิดตาคมมาเมียปิดตาปิดตาคมมาเมีย
แทนแทนแทนว้าว
Undrar vad det kan vara för någonting.
Oj!
Åh, det passar bra med den.
Det här,
Perfekt.
Det här rosa va?
จ้าจ้า
Fast jag tror man måste skruva ihop dem också.
Ja, Jasmin ser inte, Jasmin sova i bilen sen pappa går.
เอาค่ะผู้ว่าดูปรูว่าดูปรูว่า
ระวังนะ
ตะกี้ตะกี้เบิ้ง
Det var
สองคน
Måste skruva ihop dem.
Ja, jag fixar det.
แล้วต้อง fixa ก่อนลูก Ja,
Och sen Jasmin är stor. Ja, Juli! Nästa Julin.
Kom, kom.
อันนี้ก็ของพี่นะ
อันนี้ก็ของพี่
จำได้
อันนี้ก็
จำได้ใช่ไหมใช่ไหม
Jasmin.
Jasmin, du måste sätta på det så du åker med den. Vi går ut. Kom nu. Vi går ut. Gå ut va? Sätta på.
ไม่ใหญ่หรอก
Prova, prova.
Wow.
Det är okej va?
Ja.
ว้า
Det funkar.
ฟี ขอบคุณค่ะ อืม
Oh.
โอ
นี่ของน้าอายใช่ไหมคะ
้
ใช่ค่ะ อุ้ยน่ารักน่ารัก
ว้า ว
ของชอบของเขาเลย
ของชอบเลยอันเจ้าหญิงเอลซ่าเออ
Åh, nyår. Och sen jul, nyår.
ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวว้า
ว้าว
Wow.
ว้าว sommarprinsessa
Prinsessa เอา
เอาหมุนตัวหมุนตัวสิหมุนตัวสิ
โบกมือหน่อย จัสมิน
อืมสวยจังเลย
โบกมือหน่อยจัสมิน
จัสมินโบกมือ
โบกมือ prinsessa สิ
Wow. Princess.
ทำหัวใจให้คุณน้าหน่อยทำหัวใจให้คุณน้าหน่อยนะ
Wow.
ยัดตายัดตา
Fin จัสมิน
ยัดตายัดตา
Wow. Jag vill se den där.
Men den är klar.
ชอบไหมคะ ชุดสีอะไร
สีฟ้า
ไปขอบ
Blå.
คุณพี่อายไปหอมแก้มครั้งหนึ่ง
หอมแก้มครั้งหนึ่งเอาหอมแก้ม
ไปจุ๊บแก้มก่อนพี่อายพี่อายแต่หาแดนนี่สา
Det är han.
เนอะ
Han.
เนาะ
Ja, de bara
อ๋อ พลอมพลอมอ๋อขอบคุณค่ะ
P
พี่ไอ
I P I.
ได้
ชอบไหมคะ
โอ
ชอบไหม
้
Oh.
ชอบค่ะ ว้าวอ่ะหมุนหมุนหมุนว้าวพอแล้วสิลม
Tack ขอบคุณค่ะพี่เอกพี่เอก
ทักแดนิซ่าก่อนแป๊ก
ขอบคุณค่ะนี่นะเอกนี่
พี่เอก อ่ะ
พี่เอก
ขอบคุณค่ะเอกก่อน
มาหอมเรียกมาหอมก่อน
หอมแก้ม
อ้าวสวัสดีครับ
ว้าว
โอ้ย
สวยไหมคะ
สวย
สวยค่ะ
ว้าว
ว้าว ฟิน
เบื้องกบมั้งค่ะเบื้องกบแขนแขน
โอ้ย ว้า
พอดีเลย
ว้า
ไปเซ่
พอดีเลย
Kan du provsitta?
เอานั่งเอานั่ง
Mm.
อ่ะนั่งดู
จับ
ว้า ว้
Wow.
Ställ fötterna där.
าว
Hämta skon.
Backa bakåt, flytta bakåt, flytta bakåt. Så.
Når han till ratten?
โซ่คุณละอ่ะ
Hur bromsar man?
Nej.
Där.
Aha.
อ่า ฮะ
Fötterna där. Så bromsar du när du ställer fötterna där på.
Aha.
อืม
Då tar vi med henne till Sverige.
อื ม
Vi tar med en pappa till oss.
ขอบคุณนะเอกค่ะ
Så, då står det ta på sig lite kläder då.
ใส่ได้ พอดีเลย เอาหันหลังสิ หมุนให้แม่ดูสิ หมุนตัวให้แม่ดูสิ
Och gräset där.
ว้าวอนุบาลหมีน้อย
Ja, på gräs. Om inte vill åka ner.
ว้า ชอบไหมคะ
Ja. Okej, vi går ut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 .
ชอบ
Kom ut, vi går ut, vi går ut.
ว้าเลื่อนแสงเลย
Så. Håll i ratten då.
Aha, är det en sån där?
Kan du styra där, Jasmin? Svänga. Sväng.
Sväng, sväng.
Den svänger väl när jag drar i snöret i alla fall.
<laughs>
Prova bromsa då, Jasmin. Bromsa.
Bromsa. Bromsa. Flytta ben, bromsa. Ja, så.
Så. Så ja. Ja, nu kan du sätta tillbaks fötterna.
ถ้าหนูจะเบรกหนูเหยียบไว้ ถ้าหนูจะหยุดอ่ะ แล้วก็เอาขาออกมา
Måste sitta lite längre bak igen. Upp med fötterna då.
Sitta bak. Sitta bak. Så. Så där.
Upp med fötterna.
Så.
Så.
ถ้าหนูจะเบรกหนูก็เบรกตรงนั้น
Oj, där var någon.
บื้อ
Oj, sväng, Jasmin, svänga, svänga.
Sväng. <laughs> โอ้ duktig Jasmin.
Åh, Wow. Jätteduktig.
ว้า โอ้
Yeah. Roligt va?
Är det roligt?
Är roligt? Är det roligt? Var det kallt? Inte kallt. <laughs> Åh,
Wow.
det var roligt. Det är inte bra snö än. Sen, sen.
Bättre sen.
Det blir bättre sen.
Åka till stugan och
Ja.
Gå och leka skiing med det
Ja, du åka med mig. Ja.
Mm.
Så, då har vi provat att den funkar då.
Så mycket pappa. Krama pappa.
อืม
Mm.
อืม อืม โอเค